เจเน็ต เยเลนเนี่ยนะคะได้มีการกล่าวสุนทรพจน์เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะต่อคณะกรรมการด้านการเงินของวุฒิสภาสหรัฐนะคะเขาเรียกร้องนะคะให้คอนเกรสเนี่ยเร่งที่จะอนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน 1.9 ล้านล้านดอลลาร์นะคะของไบเดนเวลานี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลสหรัฐนะคะและสสทั้งหลายจะต้องสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจออกไปเถอะนะคะเยียวยายังไงก็ต้องอัดเงินเข้าไปแม้ว่าหนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องการขาดดุลงบประมาณจะเร่งตัวขึ้นก็ต้องทำค่ะเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจก็จะชะงักงานดำเนินต่อไปไม่ได้ค่ะผลจากภาวะหนี้สินในระดับสูงนะคะอย่างที่เรารู้กันก็จะต้องทำให้1เฟดนะคะหรือว่า Federal Reserve เนี่ยจำเป็นที่จะต้องรักษาอัตราดอกเบี้ยสหรัฐให้อยู่ระดับต่ำนะคะก็คิดว่าน่าจะอยู่ใกล้ศูนย์ต่อไปอีกหลายปีข้างหน้าเลยค่ะ0ถึง 0.25 นะคะอันนี้เป็นปัจจัยหลักที่หนุนทองคำนะคะมาตลอดนะคะนโยบายของเฟดนะคะแล้วก็2นะคะทำให้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมีความเสี่ยงที่จะถูก default สูงขึ้นนะคะมีความน่าดึงดูดใจลดลงซึ่งนี่เป็นอีกปัจจัยที่หนุนราคาทองคำนะคะ3เม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจในปริมาณมากนะคะอาจจะไปกระตุ้นคาดการเงินเฟ้อค่ะแล้วก็จะไปกระตุ้นคาดการณ์ที่ว่าดอลลาร์เนี่ยยังคงน่าจะเป็นเทรนด์อ่อนค่าในระยะยาวนะคะนี่ก็คืออีกปัจจัยที่หนุนทองคำค่ะ